ข้างหลังบูมตอนนี้นะครับคือรูปปั้นที่สูงที่สุดในโลก ที่ไม่ใช่เทพีเสรีภาพ แต่ที่นี่คือ Statue of Unity กุจรัตประเทศอินเดีย ซึ่งจริง ๆ แล้วทุกคนสูงกว่าเทพีเสรีภาพถึง 2 เท่า และให้ทุกคนทายว่าสูงกว่ารูปปั้นพระเยซูกี่เท่า คำตอบคือ 6 เท่าทุกคน เพราะรูปปั้นเนี้ยสูงถึง 182 เมตร ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญครับ ลุงคนนี้คือใครกัน โอเค คนนี้นะครับ มีชื่อว่าวลภัยพาเทล ฉายาคนเหล็กแห่งอินเดีย เป็นหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อินเดียยุคใหม่เลย เพราะเป็นคนรวบรวมรัฐปกครองย่อยกว่า 565 รัฐเข้ามาด้วยกันครับ จนเกิดเป็นประเทศอินเดียในทุกวันนี้ และจากประสบการณ์ที่บูมเพิ่งไปมานะครับทุกคน คุ้มจริง ๆ ครับ แล้วพอรูปปั้นเนี้ยมันเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของบริเวณนี้ ก็เลยทำให้พื้นที่รอบๆอ่ะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าแวะไปด้วย ใครมาอินเดียนะครับ แนะนำว่าให้มา เจอกันคลิปหน้า